สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ Pardon, Mom? Oh, not yet. Yeah, just put in the bag, Mom. คุยกับแม่ย่านะคะ พอดีวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ คุณพ่อแฮร์รี่ แล้วก็คุณย่าเนี่ยเรามาจะมาเดินที่รอบๆอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่ Ogden Reservoir นะคะ ไม่อยากจะพูดเลยคำนี้ เพราะว่าคุณแม่ ออกเสียงไม่ค่อยถูกเนาะก็คือมันเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ไม่ได้ไกลจากฮัดเดอร์สฟิลด์นะคะ อยู่ Halifax เนาะ Halifax นี่ก็เป็นเมืองที่อยู่ติดกับฮัดเดอร์ฟิลด์นะคะ ก็ข้างหลังคุณแม่นู่นนะคะ มันจะเป็น wind farm เนาะเห็นไหมคะ ไกลๆอยู่นู่นไม่ค่อยชัดเนาะ wind farm ก็เดี๋ยวคุณแม่จะพาเดินนะคะ รอบๆเนี่ยค่ะ around เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะถ่ายนะคะ มีอะไรสวยงามเนี่ยก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเตรียมไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ Harry, you go in your house with Daddy. ตอนนี้เราก็เดินไปได้แบบว่า ครึ่งทางแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดินไปได้เกือบครึ่งทางแล้วเนาะ ค่ะ ก็ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไอ้ ใบไม้นะคะบางต้นไม้บางต้นมันก็จะแบบว่าผลิใบออกมาแบบเขียวแบบเยอะแล้วเนาะเต็มต้นเนี้ยค่ะ แต่บางต้นมันก็ยังแบบว่า เหมือนเพิ่งจะเริ่มแบบ ใบมันเพิ่งจะแบบออกมาแบบกลางๆอะไรเงี้ยค่ะ บางต้นก็บางชนิดก็ยังเป็น bud อยู่นะคะ ยังเป็น bud อยู่เนาะคือแบบเป็นใบแบบตุมๆอยู่นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆค่ะ พามาชมวิวเนาะ ชมวิวรอบๆอ่างเก็บน้ำนะคะเพื่อนๆ I cannot see them. Where are you? Where are you, Harry? Daddy? Come on. Shall we back home now? We going now. Bye bye, Harry. Bye bye, Daddy. Bye bye. Oh, I cannot see. I cannot see. <laughs> Surprise!
I not see you.
Where were you?
Where are you?
Where were you? In the bushes.
หรอลูก
We were camouflage.
หรอลูกอู้แม่มองไม่เห็นเลย โอ้ เดินต่อเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แฮร์รี่เขาเล่นซ่อนหานะคะ ซ่อนคุณแม่ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงสันเขื่อนตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำมันไม่ล้นเนาะเพราะว่าตรงนี้ ช่วงนี้น้ำมันน้อยนะคะเพื่อนๆคุณแม่ก็พูดประหนึ่งว่าคุณแม่แบบมาที่นี่บ่อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วก็ครั้งแรกนะคะยังไม่เคยมานะคะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะคะ เรียกอะไร Ogden Reservoir นะคะ ค่ะอยู่ Halifax เนาะค่ะข้างหลังนู้นก็จะเป็นมี wind farm นะคะอยู่ข้างหลังคุณแม่นะคะ ไหนอะหาไม่เจอแล้วอะ โอ้อยู่ทางนู้นนะคะตรงหัวนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินข้ามตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะข้ามตรงสะพานตรงนี้ค่ะข้ามไปแล้วก็ไปขึ้นรถนะคะอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงคุณแม่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพาเพื่อนๆมาเดินออกกำลังกายรอบเขื่อนแล้วนะคะยังไงก็ดูแล take care สุขภาพมีคนมาจากข้างหลังนะคะเพื่อนๆค่ะดูแล take care สุขภาพนะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะคลิปคุณแม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ